เฮ้ย พี่ฤทธิ์เหรอ เอ้ยเจอพี่ฤทธิ์เฉย ไม่กดเจอพี่ฤทธิ์ได้ไงวะน่ะ ไปกดเจอคนรู้จักพี่เขาจูกตึงด้วยนะประเด็น เราจะ เล่นได้ไหมเนี่ย ที่พี่เขาจูกตึงกัน
คาร์เนชั่นทำไมคาร์เนชั่นมันเยอะจังโอ้ลำไยวะ มันจะมีทัวร์คาร์เนชั่นเหรอเอาดี
โอ้ยพี่ฤทธิ์เลย ไปทีหนึ่งพี่ฤทธิ์
เจออะไรเยอะแยะ ล้ม
โอ้ยโอ้โหเล็งไม่โดนเฉย ไม่พับไม้ด้วย เออ มันมีบ้านหลบอ่ะ ทีหนึ่ง โอ้ นี่ใคร พี่หนูนา พี่หนูนาตัวจริงตัวปลอมอ่ะ พี่หนูนาตัวจริงตัวปลอม คนนี้ พี่หนูนาตัวจริงตัวปลอมครับ มีคนมาแน่นอน ซ้าย แถวนี้ไม่ใช่อ่ะนี่ไงมีคนเสกไม้ ไป วาย แทงหลังหรือเปล่า เออแทงหลัง โอ้ยตายยากต่ออีก ล้ม ไป พี่ฤทธิ์ พี่ฤทธิ์จะไปไหนคุยกับผมก่อน นะ ก่อนครับพี่ฤทธิ์ เย้ยเย้ยเย้ย
ฉันโดนแล้วไงเนี่ย
กระโดดหน้าต่างต่อ พังไม้ก่อน พี่ฤทธิ์เขาจูกตึงนะ จริง ว้า พับ เอ้ยอะไรนะ
แม่บเล็กไปหรือยังยังไม่ไป ยังไงมันก็ต้องเปย์อ่ะ ตัวนี้มีไม้ให้เล่น มีไม้ให้วน แต่รอบยาวมากแม่ ห้อยโหนทะโยนทะเยินทะยานมาแล้วนั่นน่ะ คุณพี่เขาก็ห้อยโหนเพราะเขาก็กลัวแบบตันไม้สุดๆ โอเคสักเครื่องไปก่อนแล้วกัน ยื้อให้สุดๆแล้ว <laughs> ไม้ก็ต้องไปด้วยเหมือนกัน ไม่ทันไม่ทัน add-on add-on ป่ะ add-on เอ้ยหรือเฟเอ้ยหรือ perk มันวะ มันจะมี perk ตัวใหม่อ่ะ
ลงไปแล้วนี่หว่า ใครไม่รู้อ่ะไม่รู้จัก ซ้ำให้ตายก่อนนะเหลือ3เครื่องละ อุ้ยแลกเฟส โอเค แลกเฟสให้พิลิตตึงๆ ไม่ทัน ใครพี่หนูนา ใช่พี่หนูนา ไม่รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมอะแต่เรียกไว้ก่อนอะพี่หนูนา โอ้ยแมทเทพ โอเค โอเค ปล่อย skill ก่อนแล้วกัน โอ้ช่วยเร็วมาก เออไม่ถึง ให้พี่ฤทธิ์ครับจะเอครับ เอาอะไรอะ พี่ลิศยังไม่ตายนะ น่าจะแทงหลัง ไม่แทง ช่วยแทงหลังไม่ได้ ช่วยไปแล้ว
มานะมานะหน่วยหน่วยตัวปุ่มหน่วยหน่วย หน่วยหน่วย โอ้ยมันมาหาฉันแทน โอเคเปิดตัวใหม่ จะโอ้โหจะสไลด์ไหมเข้าหน้าต่างไว้อะไร10 วิ
ติด กระทืบไว้ก่อนแล้วกัน พี่หนูนะ เจอกันอีกแล้ว ตรงนี้ยังมีไม้อยู่เฮ้ยไม่มีแล้วนี่หว่า เฮ้ย โอเค อ้าว ตรงนี้น่าจะพี่ฤทธิ์หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ พี่ฤทธิ์บ้านใหญ่ เออเกิดอะไรขึ้น พี่ฤทธิ์บ้านใหญ่ เอ้ยเดินติด อยู่ๆก็ตัวอะไร อ้าวแล้วกูเข้ามาตรงนี้ <laughs> ลงไปแล้ว มาพิลิต โอ้เครื่องนั้น
มันมานะมันมานะมันมามันมา นั่นไง หิวไม่ได้มันมามันตามอยู่ ยังไงก็ต้องเปย์อะ
เรียบร้อย เราจะ พี่เขาไม่ชอบโมลีอ่ะพี่ฤทธิ์อ่ะเราจะเอ้ย เราจะไม่โมลีพี่เขาละกันพี่เขาไม่ชอบโมลี ได้คลิปเลย <laughs> แล้วผมได้คลิปเลย
โอ้ยน้องอิง